แนวทางการตรวจสอบบัญชีของส่วนราชการในระบบ New GFMIS Thai โดยวิธี Vlookup ในการประเมินผลการปฏิบัติงานด้านบัญชีภาครัฐ เรื่องที่ หนึ่ง ความถูกต้อง กำหนดให้หน่วยงานมีการตรวจสอบบัญชีให้มีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน ด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งตามที่หน่วยงานเห็นสมควร และเพื่อเป็นการลดขั้นตอนและความยุ่งยากในการตรวจสอบบัญชีของหน่วยงาน กรมบัญชีกลางจึงมีแนวทางในการตรวจสอบบัญชีเงินฝากคลัง ด้วยฟังก์ชัน Vlookup การตรวจสอบบัญชีด้วยวิธี Vlookup เหมาะสำหรับการตรวจสอบบัญชีที่ไม่มีความสัมพันธ์ในบัญชีเดียวกัน แต่จะค้นหาและอ้างอิงกับข้อมูลบัญชีอื่น เช่น การตรวจสอบบัญชีเงินฝากคลัง ที่จะต้องตรวจสอบคู่กับรายงานเคลื่อนไหวบัญชีเงินฝากกระทรวงการคลัง มีขั้นตอนดังนี้ เรียกรายงานที่ต้องการตรวจสอบประกอบด้วย รายงานบัญชีแยกประเภทเงินฝากคลัง และรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง โดยรายงานบัญชีแยกประเภทเงินฝากคลัง เรียกได้จากรายงานแสดงเอกสารและบัญชี เลือกรายงานแสดงบรรทัดรายการบัญชีแยกประเภททั่วไป เอ็น เอฟ ไอ underscore display underscore L ส่วนรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง เรียกได้จาก รายงานเงินฝากคลัง เลือกรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง เอ็น เอฟ ไอ underscore อาร์ พี ที ศูนย์หนึ่งสาม การเรียกรายงานบัญชีแยกประเภทเงินฝากคลัง ให้ระบุรหัสบัญชีเป็นเงินฝากคลัง หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ระบุรหัสหน่วยงานของตนเอง และเลือกช่วงวันที่ที่ต้องการข้อมูล เมื่อได้ข้อมูลรายงานแล้ว ให้เลือกการบันทึกข้อมูลเป็น Excel ไฟล์ การเรียกรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง ให้ระบุรหัสหน่วยงานตนเอง ระบุเจ้าของเงินฝากคลัง ระบุรหัสบัญชีเงินฝากคลังทั้งหมด โดยให้ระบุเป็น ศูนย์ ห้า ตัว ถึง เก้า ห้า ตัว และเลือกช่วงวันที่ที่ต้องการข้อมูล ซึ่งจะต้องเป็นช่วงข้อมูลเดียวกันกับรายงานบัญชีแยกประเภทเงินฝากคลัง เมื่อได้ข้อมูลรายงานแล้ว ให้เลือกการบันทึกข้อมูลเป็น Excel ไฟล์ ทำการจัดเรียงข้อมูลรายงานแยกประเภทเงินฝากคลัง โดยให้คอลัมน์เลขที่เอกสารอยู่คอลัมน์ A เพื่อใช้อ้างอิงการค้นหา ส่วนรายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง ให้เพิ่มคอลัมน์คงเหลือ และระบุสูตร เท่ากับเดบิตลบเครดิต รายงานเคลื่อนไหวเงินฝากกระทรวงการคลัง ให้เพิ่มคอลัมน์ Vlookup ระบุสูตรโดยเลือกที่ฟังก์ชัน Vlookup จะปรากฏหน้าจอเพื่อให้ระบุข้อมูล Lookup Value คือค่าที่ใช้ค้นหา ให้เลือกข้อมูลเลขที่เอกสาร Table Array คือช่วงข้อมูลในการค้นหา ให้คลิกไปที่รายงานแยกประเภทเงินฝากคลัง คลุมข้อมูลตั้งแต่คอลัมน์แรก จนถึงคอลัมน์สุดท้ายที่มีข้อมูล Col Index Num คือลำดับคอลัมน์ที่แสดงข้อมูล ให้ระบุลำดับคอลัมน์ของจำนวนเงิน Range Lookup คือรูปแบบการค้นหา ให้ระบุตัวเลขศูนย์ จากนั้นให้คัดลอกสูตรลงมาให้ครบทุกแถวที่มีข้อมูล เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการค้นหาแล้ว ให้ตรวจสอบคอลัมน์คงเหลือกับคอลัมน์ Vlookup ว่ามียอดตรงกันหรือไม่ หากไม่ตรงกัน ให้ตรวจสอบความครบถ้วนถูกต้องของการบันทึกบัญชี กรณีบันทึกบัญชีคลาดเคลื่อน ให้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้อง